มีเพื่อนๆถามมาด้วยว่าเอ๊ะสปริงวาล์วของ 168 Shop ต้องเซ็ตหลังวาล์วยังไง มีลูกเล่นมีเทคนิคอะไรบ้าง กระเดื่องอัลลอยอย่างเงี้ยเราเซ็ตยังไงเดี๋ยวเราจะมาแกะดูมีลูกเล่นจะแนะนำด้วยตัวตั้งโซ่แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนี่นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับก็เบื้องต้นสีฝาสวยครับลองปรับแคมใหม่อีกนิดนึงนะครับสำหรับไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้ สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยู่กับ 168 Shop ทีนี้นะครับเรากำลังรื้อเครื่องยนต์ตัวนี้นะตัวนี้เป็นลูกสูบขนาด 76 มิลนะครับก็เครื่องยนต์ 330 340 ซีซีนะครับชัก 9 นะครับก็มีเพื่อนๆถามมาด้วยว่าเอ๊ะสปริงวาล์วของ 168 Shop นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับต้องเซตหลังวาล์วยังไงนะครับก็มีลูกเล่นมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นก็จะมีแบบอัลลอยครับกระเดื่องอัลลอยอย่างเงี้ยเราเซตยังไงเดี๋ยวเราจะมาแกะดูเพราะว่าเพิ่งไปขี่ลงพื้นมา test ระบบไป 2-3 เกียร์นะครับก็เกียร์ 3 ก็ล่อไป 180 กว่าแล้วกันนะครับเตะซีหน่อยเดียวนะครับก็มาลื้อดูก่อนนะครับเพราะรถไม่เคยลงพื้นเพิ่งประกอบนะครับก็จะมาแกะดูแนะนำเทคนิคต่างๆด้วยนะครับว่าเราต้องเซตหลังวาล์วยังไงสำหรับหลังวาล์ว4วาล์วสไตล์ 168 Shop นะครับแล้วก็ใส่สปริงตัวนี้เป็น 2.6 ซึ่งรถแข่งในหลายๆ step ก็เลือกใช้ของ 168 Shop เราอยู่นะครับก็จะมีของสปริงวาล์วเดิมติดฝาให้ดูด้วยนะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็บางคนเขาก็ใช้กันอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ใช้เป็นของผมดีกว่าเพราะว่าผมสั่งทำจากไต้หวันนะครับก็คุณภาพก็คับแก้วอยู่แล้วนะครับเพื่อจะได้ใส่กับอัลลอยละอีเลเนอร์อัลลอยได้ด้วยนี่ครับมีความแตกต่างอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวช่างเขาก็กำลังจะรื้อแต่ว่าพอดีเมื่อกี้เสริมนิดนึงนะครับมีลูกเล่นจะแนะนำด้วยนั่นก็คือตัวตั้งโซ่แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนี่นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับนี่การทำงานเรากำลังจะรื้อพอดีนี่ครับมันจะเป็นแบบเฟืองล็อกนั่นก็คือตัวตั้งโซ่ของฟอร์ซ่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะจากรถให้ดูมันดียังไงนะครับแนะนำการใช้งานไปพอดีวิธีการแกะนะครับให้เราปลดตัวเบอร์ 12 นี่ก่อนนะครับเบอร์ 12 นี่ก่อนแล้วมันจะมีสปริงนะครับระวังสปริงกระเด้งด้วยนะครับจับนิดนึงนะครับ นี่ครับสปริงอย่างนี้ถอดมาจะเป็นอย่างนี้เราก็เก็บไว้แล้วเราก็ค่อยปลดนะครับหรือเราจะปลดเลยก็ได้นะครับปลดเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าถอดอย่างนี้มันจะมีแรงขันเบอร์ 12 มากกว่านะครับนี่ครับตัวนี้เป็นงานแท้ฟอร์ซ่าครับราคาไม่แรงนะครับตัวนี้เดี๋ยวจัดโปรกันเลยนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ก็จัดไป 390 บาทพอนะครับจัดโปรนะครับบอกเลย300 บาทถ้าไปเบิกใหม่เลยนะครับต้องมี 900 กว่านะครับมันดียังไงครับมันช่วยให้โซ่ไม่กระโดดข้ามร่องแน่นอนเพราะว่ามันเป็นระบบตึงอัตโนมัติครับนี่เราดูนะครับนี่ครับแล้วก็กลไกแข็งแรงเพราะมันเป็นของแท้นะครับนี่ครับกลไกแข็งแรงนะครับมันมีเขี้ยวล็อกแบบก็คือมันจะตั้งโซ่อัตโนมัติตั้งโซ่อัตโนมัติเนี่ยเวลามีสปริงทำงานลงมาครับเนี่ยมันจะลงมาแก๊บแก๊บแก๊บแล้วไม่มีทางกลับแล้วก็ไม่มีทางเสียปกติของ 125 เรื่องของพวกกลไกทั่วไปเนี่ยมันจะเสียง่ายเพราะว่าเจอโซ่แบบโซ่ ราวลิ้นที่ใช้กับฝา4 วาล์วแบบสปริงวาล์วแข็งๆอย่างเงี้ยครับมันจะสู้จนกลไกมันเสียแต่ตัวนี้นะครับลงได้แต่ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับผมบอกเลยแน่นปักด้วยกลไกที่แบบมีเฟืองร่องสไลด์แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเขามีเยื้องออฟเซ็ตเนี่ยดู center กับรูครับมันจะเยื้องไปด้านใดด้านหนึ่งมันจะเยื้องมาด้านนี้เยื้องมาด้านนี้ถ้าของ125เนี่ยมันอยู่ตรงๆครับมันจะอยู่ประมาณนี้ถ้า125มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ตรงปากแกหกเหลี่ยมผม แต่พอเราใส่เสื้อยาวสะพานโซ่เรามันสั้นใช่ไหมสะพานโซ่มันยาวเท่าเดิมนะครับเสื้อมันยาวขึ้นตอนเราใส่ชักยาวเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะชอบกดไม่ถึงใช่ไหมแต่ตัวนี้เราออฟเซ็ตย้อนหลังด้วยซึ่งมันบังคับให้ประกอบด้วยนะเวลาประกอบเราดูด้านนี้อีกดีมุมหนึ่งนะครับปั๊บเห็นไหม น็อตมันเยื้องมานะมันจะเอาง่ายมันจะใส่ได้อย่างนี้กับอย่างนี้แต่ความเป็นจริงอ่ะเราใส่ด้านนี้มาด้านหน้าไม่ได้เพราะมันจะติดเคลือบเสื้อคีบเสื้อสูบเราต้องหันมาด้านหลังก็คือมันมีมุมเดียวเวลาเราจะเช็คว่าใส่ได้ไม่ได้ให้เรากดลงมาก่อน เนี่ยแล้วก็มาใส่ในรูมันต้องใส่ได้มันจะล่องลงสะพานโซ่อย่างนี้นะครับก่อนจะใส่เราก็กดตรงนี้นิดนึงครับ ปั๊บเนี่ยเราก็ใส่เลยนี่แล้วก็ขันน็อตแล้วเราค่อยใส่สปริงใส่สปริงใส่แหวนนะครับนี่เข้าไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าของดีครับใส่125ได้เลยครับนี่ครับ ผมบอกเลยว่า จบแน่นอนตัดปัญหาเรื่องโซ่ราวลิ้นกระโดดไปเลยในตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูระยะแล้วเรารู้ระยะได้ด้วยว่าสุดไม่สุดนะผมลองหมุนก่อนเอาไปแล้วนี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้หมุนโซ่ทำงานแล้วผมถอดมาถ้าเราอยากรู้ระยะเราต้องถอดสปริงออกก่อนนะครับเพราะเราถ้าปลดน็อตเลยสปริงมันจะดันออกสุดก็ผมมีให้เลือก2เวอร์ชันด้วยนะครับก็คือเวอร์ชั่นแบบระยะโซ่ราวลิ้นเดิมหมายความว่านี่ครับนี่ตัวนี้นี่มันเลื่อนมาสุดแค่นี้ครับแล้วเราลองดึงดูว่ามันเหลืออีกเยอะไหม ก็เหลืออีกหลายเขี้ยวก็ใช้ได้อีกนานโอ้โซ่ราวลิ้นถ้าหย่อนขนาดนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันข้อดีอย่างคือเวลาโซ่ราวลิ้นมันเกินระยะเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันดังโซ่ราวลิ้นเนี่ยมันควรจะเฮ้ยมันหย่อนเกินไปแล้วตั้งแต่เราทำตอนแรกเราก็จะได้เวลาเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นพอดีนะครับถ้าเป็นรถซิ่งบางทีโซ่มันหย่อนเกินไปใช่ไหมผมก็จะมีตัวต่อครับนี่ครับเป็นแบบต่อที่แบบยาวกว่าเดิม ก็มีให้เลือกแล้วก็กำลังทำตัวใส่เซ็นเซอร์ลอยที่ประกอบกับชุดนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์ลอยใส่อีกกำลังทำอยู่ก็รอเดี๋ยวรอเปิดตัวก็ฝากไว้สำหรับตัวตั้งโซ่ซิ่ง168 Shop ย้ำว่าเป็นของแท้ฟอร์ซ่าไป search ดูราคาได้รหัส KVZ หรือเปล่าหรือ KZV KVZ มั้ยจำไม่ได้ฟอร์ซ่านะครับฟอร์ซ่าอ้าวลื้อฝาเลยเราจะได้ดูหลังวาล์วแต่ขอเวลาลื้อฝาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้รื้อมาเรียบร้อยนะครับก็ไม่ว่าสปริงวาล์วของที่ร้านเนี่ยจะเป็นสปริงวาล์วตัว 2.4 2.5 2.6 นะครับซึ่งเขาเรียกว่าสปริงวาล์วโต 18 มิลนะครับเนี่ยมันจะโตประมาณ 18 มิลนะครับ 17 กว่าๆ18 นะครับผมจะใช้หลังวาล์วอยู่ 34 ครึ่งนะครับ 34.5 ถ้าใช้รีเทนเนอร์อัลลอยนะครับเนี่ยฮะใช้รีเทนเนอร์อัลลอยเนี่ยครับเนี่ยเราจะใช้เนี่ยรีเทนเนอร์อัลลอยตรงนี้ผม test มาแบบตั้งในรถแข่ง test มายาวนานมากนะครับเป็นซีรีส์7แล้วก็ไปชุบแข็งอีกทีนึงอีกด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับขนาดสปริงวาล์วแบบที่เราใช้แบบโหดๆรอบโหดๆ 14,000 15,000 อย่างนี้นะครับก็ยังเอาอยู่แต่ตรงนี้เราใช้รอบแค่ 10,000 นะครับไม่ได้ใช้เยอะนะครับก็ใช้ 34.5 ครับโดยที่รวมแหวนแล้วนะครับซึ่งแหวน4วาล์วเราเนี่ยนะครับของที่เราใช้อยู่นะครับมันก็จะหนาประมาณ 0.5 นะครับนี่ครับเป็นแหวนรองสปริง4วาล์วนะครับเนี่ยผมจะใช้อยู่ 0.5 เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะกดไป 35นะครับเนี่ยก็เราจะกดหลังวาล์วไป 35 ก่อนนะครับแล้วก็ใส่แหวนรองเข้าไปมันก็จะเหลือ 34 ครึ่งนะครับ 34.5 นั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็เล็บวาล์วนะครับผมก็จะใช้อยู่ประมาณเนี่ยครับก็ stand วาล์วแบบทั่วไปเลยที่ติดฝามาประมาณ 2 มิลนะครับเนี่ยครับเล็บวาล์วเกือกม้าอยู่ 2 มิลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไล่ง่ายนะครับหลังวาล์วตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วนะครับก็จะใช้หลังวาล์วประมาณนี้ส่วนรีเทนเนอร์อลอยใครที่ยังไม่ลองนะครับผมแนะนำให้ลองเลยราคาไม่แพงคุ้มกับค่าแน่นอนแล้วก็ ตั้งแต่คลิป on air ผมคิดว่าผมน่าจะมีเล็บวาล์วแถมด้วยเดี๋ยวผมแถมเล็บวาล์วไปด้วยนะครับนี่นะครับจะแถมเล็บวาล์วไปให้เลยนะครับแล้วก็การประกอบของ ฝาต่างๆชุด kit ที่เป็นแกนวาล์ว 4.5 เดี๋ยวผมจะแถมเล็บวาล์วไปด้วยเลยต่อไปนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ก็ทักมาด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อลืมนะครับเพราะว่าผมได้อะไหล่เล็บวาล์วแท้มาค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะครับส่วนใครจะซื้อไปขายซื้อไปใช้ก็ทักมาได้ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงบอกเลยตัวไม่ถึง10 บาทถ้าไปเบิกเนี่ยเกือบตัว20 บาทนะครับของผมก็แท้เหมือนกันแต่ตัวไม่ถึง10 บาทนะครับไม่ใช่งานจีนเป็นงานแท้หลุดนะครับ นะครับก็เบื้องต้นสีฝาสวยครับสีฝาสวยก็เดี๋ยวลองประกอบกับแล้วก็ลองปรับแคมใหม่อีกนิดนึงนะครับสำหรับไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้สำหรับใครที่ สงสัยเรื่องท้ายวาล์วก็คงจะได้คำตอบนะครับซึ่งดอกกดหลังวาล์วเนี่ยดอกกดหลังวาล์วของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นดอกกัด18 มิลนะครับเพราะว่าสปริงวาล์วมัน17นะครับนะครับก็คือผมจะกดหลังวาล์วไปประมาณ2มิลนั่นเองถ้าเป็นฝาแบบ4วาล์วทั่วไปเนี่ยก็คือเอาง่ายๆนะครับก็จะกดจากบ่ามีเนียมเดิมๆลงไป2มิลมันก็จะกลายเป็น35นะครับ35พอเราลองแหวน 0.5 มันก็เหลือ 34.5 ก็จะสามารถได้เลยนะครับสปริงก็จะรองรับนะครับแคมตัวนี้ผมใช้ลิฟต์ประมาณ 6.7 ก็สบายๆนะครับ ประกอบได้สบายๆเลยนะครับเป็นแคม KK43 นะครับสำหรับ4วาล์วลูกใหญ่ลูกโตชักยาวนะครับใครที่ยังไม่ลองแคมเบอร์นี้ก็เอาไปลองได้ด้วยเนาะสำหรับฝาสีวาล์วตรงนี้ก็เราก็จัดเป็นเซตได้นะครับเสื้อสูบลูกสูบนะครับสั่งเป็นเซตได้เหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้มีอะไรตกหล่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยกันแล้วกันนะครับเนี่ย กลิ่นยังอยู่ยังหอมแล้วก็เหมือนเดิมเราใช้น้ำมันเครื่องนะครับเบอร์นี้ใช้ 20W50 นะครับเพราะว่าลูกโตชักยาวความร้อนมาไวหน่อยหนึ่งก็เลยใช้เบอร์ 50 นะครับ ก็ทุกอย่างยังปกติดีเดี๋ยวทำการประกอบกับในเครื่องนี้นะครับแล้วก็อาจจะปรับแคมช่วยนิดนึงเผื่อได้ออกแคมเบอร์ใหม่เนาะนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไง แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือครับตอนที่เรา test ตอนนี้ก็คือเป็น กระเดื่องเหล็กนะครับนี่ครับใครที่แบบเจอปัญหากระเดื่องอันลอยแตก เรื่องอันลอยแตกก็ลองเอากระเดื่องเหล็กไปลองใช้งานได้นะครับก็มีเหมือนกันมีเรามีก็มีจำหน่ายเหมือนกันตอนสั่งสาวาล์วก็สั่งเอากระเดื่องเหล็กหรือกระเดื่องอันลอยก็เลือกได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ช่องทางการติดต่อกดติดตามกด subscribe 168 Shop ของเราด้วยนะครับจังคักแน่นอนตัวแซ่เราทำเดี๋ยวมีคลิปมีอย่างต่อไปเดี๋ยวมารีวิวให้เบิ้งรีวิวให้ฟังต่อหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับก็พยายามจะลงให้ตลอด ตัวแซ่เราทำพอเราก็ไป